สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพามาดูความลับของภูเขาอันนี้ ว่ามันจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย อันดับแรกเราขึ้นมาข้างบนใช่ไหม เรากดไปที่พรม กดขึ้น เราให้นั่งลงไป เราก็นี่ลงไป นี่ทุกคนความลับของมันก็คือ มันจะเป็นพื้นหญ้า มันจะเป็นพื้นแบบพื้นหญ้าพื้นดินอะไรประมาณนี้แบบทุกคน จริงๆอะมันต้องตกแมปไปแล้วใช่ไหม มันจะเป็นแบบ พื้นที่มันจะเป็นแบบสีขาวๆแล้วมันก็จะตกแมปไปอะ เออใช่น่ะมันตกแมปแบบนั้นอะ แบบ สวยมาก เป็นพื้นหญ้าความลับของมันเลยเนาะ แล้วเราแบบสามารถดูข้างใต้ได้ด้วยมันเป็นยังไง ไม่ใช่แค่ดูนะมันขึ้นได้ด้วย อันนี้อะไรอะออนเซ็นโอ้ นี่ความลับของมันเนี่ย นึกว่าความลับมันจะมีแค่นี้แต่มันมี ถึงอันนี้ด้วยนะทุกคน เนี่ยดูสิ สองสามความลับเลยนะเนี่ย เรามาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะตกแมปให้เลย นี่เนี่ย เฮ้ยแปลกมาก เห็นไหม อะไรอ่ะ เขียวๆ นี่คืออะไร อ๋อ มันเป็น ต้นไม้ อุ๊ยเรารู้ความลับได้ ถ้าใครรู้ความลับอะไรอีกก็บอกเราได้นะ สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย